ที่บริเวณหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.วันชัย พรหมเศรณี เผยว่าตนเองได้เดินทางมายังสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อติดต่อยื่นหนังสือพร้อมเอกสารหลักฐานเรื่องของการขอคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าแต่กลับไม่ได้รับความใส่ใจในการให้บริการ โดยเจ้าหน้าที่บอกเพียงว่าให้กลับไปให้ลูกหลานทำและได้ตัดพ้อว่าเจ้าหน้าที่ควรให้ความกระจ่างกับผู้มาใช้บริการซึ่งในการยื่นเรื่องขอคืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าตนได้ทำเรื่องยื่นมาทั้งหมด 4 ครั้งซึ่งก็ยังไม่ได้รับความกระจ่างและครั้งสุดท้ายที่มาในวันนี้ได้นัดไปอีกเดือนหน้าว่าจะคืนเงินให้และจะเปลี่ยนชื่อในสัญญาให้ โดยอยากให้มีการแจ้งชี้แจงถึงวิธีปฏิบัติว่าจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆอย่างไรเพื่อที่จะได้ไม่ทำให้ผู้มาติดต่อสับสนและเสียเวลา
การทำงานของพนักงานรัฐวิสาหกิจอ่ะมันควรจะดีกว่านี้
ครับ
แล้วก็ให้ความกระจ่างกับผู้ที่มาติดต่อ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วตาสีตาสาม จะทำยังไง
ศักดิ์ชัย วัชระดิปกรณ์ รายงาน